เลือด หรือที่เรือเนี่ยมันมีร่องรอยของเลือดหรือว่าอะไรสีแดงๆไหมพี่อนุวุฒิยืนยันนะคะว่าวันนั้นเนี่ย
ครับ สวัสดีครับผมอบต. เชนสาวทองบุญ นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ
ไม่ได้รับไม่ได้โฟกัสไปที่
แผ่น X39 นะครับ
เรือ
เดี๋ยวผมขอเท้าความนิดนึงนะฮะ ผมเป็น หมอนรองกระดูกทับเส้น นะครับผมเป็นมา2 เดือนนะครับ ก็มีคุณออมสินแนะนำให้ผมได้ใช้แผ่น X39 นะฮะ ผมก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับ ครั้งแรกๆผมใช้มา ก็เป็นปกตินะฮะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมยังแอนตี้เลยครับว่าเอ๊ะไอแผ่นเล็กๆแค่นี้ จะใช้ได้ผลได้อย่างไร ผมก็ทดลองนะครับหลังจากที่คุณออมสินนั้นได้ ให้ผมมานะครับ เดี๋ยวผมขอวางกล้องแป๊บนึงนะฮะ วางกล้องแป๊บนึง นะครับแล้วผมจะเดินให้ดูนะฮะ หลังจากที่ผมใช้X39 นะครับหรือว่า X39 นั้น ครั้งแรกๆนะครับผม ไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้แผ่นแค่นี้ไอ้แผ่นเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะ ใช้ได้นะครับ มันจะใช้ได้แล้วมันจะหายได้ยังไงผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับแผ่นเล็กๆแค่นี้นะฮะ นะประสิทธิภาพดีมากครับเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ก่อนฮะ ครั้งแรกๆผมที่ผมเป็นเนี่ยผมจะเดินเอียงเลยครับเดินเอียงเดินเสียทรงนะครับแต่ณวันนี้นะครับผมเชื่อแล้วนะครับว่าแผ่น X39 นั้นใช้ได้จริงผมเดินให้ดูนะฮะ นะครับ อันนี้ผมจะเดินเป็นปกตินะเป็นปกติแล้วนะครับณตอนนี้ ครั้งแรกๆนะผมแอนตี้นะผมแอนตี้ว่าผมใช้1 สัปดาห์แรกนั้นก็เป็นอาการปกติ คุณออมสินก็โทรมาถามผมบ่อยๆว่าเป็นไงบ้างผมก็ยังเหมือนเดิมยังปวดยังเหมือนเดิมนะฮะ เป็น2 อาทิตย์ก็ยังเหมือนเดิม3 อาทิตย์ก็ยังเหมือนเดิม จนผมจะไม่อยากจะใช้ นะครับแต่ก็ในเมื่อเราซื้อมา1 กล่องแล้วเนี่ยก็ลองใช้ให้หมด นะครับเชื่อไหมครับว่าหลังจาก1 เดือนไปแล้วเนี่ยอาการผมดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ผมเคยไปปรึกษากับคนที่เคยเป็นมาแล้วแล้วก็ปรึกษาหมอเนี่ย นะครับ เขาบอกว่าขั้นต่ำคุณจะหายภายใน6 เดือนถึง1 ปี นะครับต้องใช้เวลานานขนาดนั้นจริงๆด้วยครับเพราะว่า ญาติผม แถวๆนี้เป็นกันหลายคนนะก็ใช้เวลาเป็นปี ต้องไปหาหมอต้องไปทำอะไรหลายอย่างนะครับใช้เวลา1 ปีนะครับแต่ผมไม่น่าเชื่อแล้วใช้แผ่นตัวเนี้ย นะ1 เดือน เดือนกว่าๆเท่านั้นผมอาการดีขึ้นแล้วผมเดินได้สะดวกเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ของเขาดีจริงๆครับนะจงเชื่อมั่นเลยว่าแผ่น X39 เนี่ยหรือแผ่น X39 เนี่ยดีจริงๆครับนะเรามีญาติเรามีเพื่อนเรามีคนรู้จักเรามีคนรักบอกให้เขาใช้นะครับบอกให้เขาใช้ว่า ตัวนี้มันเป็นสเต็มเซลล์นะครับแผ่นตัวนี้เป็นสเต็มเซลล์ที่จะไป รักษาเซลล์ที่มันเสื่อมในร่างกายของเรานะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า ผมใช้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยผมไม่เคยไปหาหมอเลยตั้งแต่ผมเป็นกระดูกหมอนรองกระดูกทับเส้นมาเนี่ย2 เดือนเนี่ยหมอเนี่ยไม่เคยกินเงินผมเลยนะฮะและไม่ได้เงินจากผมเพราะว่าผมไม่ได้ไปหาหมอเลยนะผมใช้แผ่นตัวนี้แล้วก็ทำกายภาพบำบัดที่บ้านนะครับนะโอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสดีๆผมจะแชร์ประสบการณ์ให้มากกว่านี้ <coughs> ให้มาก <coughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะเดี๋ยวผมจะแชร์ประสบการณ์ให้มากกว่านี้นะเพราะว่าผมหายได้อย่างไร และแผ่นตัวนี้มันดียังไงนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันครับสวัสดีครับ